จุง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 ตาเรลบ้าไปแล้วสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อสมองเน่าและพอผมซูมออกมาให้ดูนะครับโอ้ my god วิตามินไอ้จุ้งจุงดุงจุงบราบราบเลยแล้วทำไมเราจำได้วะเนี่ยเย็นๆวันนี้เรามาแบบผู้มีความรู้มีวุฒิภาวะเราจะไม่ชอบอะไรแบบนี้เด็ดขาดนะถึงแม้ว่าจะน่ารักก็เถอะไอ ทาราเรียยานะชอบได้แต่ย่าบ้าเกินไปเอาละเกมนี้เลยไหมคาดเดาอิตาเลียนเบลลัตเราจะไปเล่นหลายเกมเลยมาดูว่าโลบอกเนี่ยมันลามเข้ามาได้ไงกับไอ้จุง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 เอาละมาดูอันแรกกันเลย,เ,ลเ,ลยเขาถามว่าโอ้บูมเบรดีโรมันคืออะไรจะละเขโอ้มันก็บอกอยู่ตามตัวเลยนะอันนี้โอ้โหแต่ละอันละมันมีเด็กชอบได้ไงวะนี่อะอ้กุ้งแมว ถ้าผมเล่นอันนี้จนจบนะผมคิดว่าผมจะต้องจำไอ้มีมพวกนี้ได้หมดอย่างแน่นอนเลยแก๊งส Gangster f u d แก๊งสเตอร์น่าจะเป็นอันนี้นะดูอย่างกันแต่งตัวละอูลิ่ลู่ลู่ะโอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยลิ่ลู่ลูลล่ะอืมอันนี้ปะโอ Boom Bradley c o c ด t a i โอ้ย Gangster Fudry นี่อันนี้นี่มีคนพาไปมีคนพาไปอ้าวดูไม่ทันเขาไปไหนวะเนี่ยคาปูชิโนอาริสโนมันแปลว่ากาแฟนี่บ Bourbon Trio Brand Trio บ,บ๊อบนะ่าจะนี้ไหมโอ้ใช <hi> ่จริงด้วยจุงถึงจุงสาวรอู้แล้วทำไมฉันจะต้องมาเล่นเกมแบบนี้ด้วยวะเอ่อจระจึงเบรย์อนี่คืออะไรอ่ะนี่เหรอโอ้ทำไมเรารู้เนี่ยทารเรียลทาร่าโอ้โกโก้แฟนโตเอเลเฟนโตนี่เริ่มแล้ว เริ่มเล่นเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อแล้วทรูก็มีรถทรูเรก,กิน่ามันคืออะไรวะเอ่อน่าจะนี้ไหมทำไมเรารู้เนี่ยเอาเน,นี่อะไรเทนเทสเตรโอเทอร์โบสามพันน่าจะความเร็วน่าจะนี้นะเบอร์เบอร์พัตต์ิมมะเบอร์เบอร์นะ่าจะตัวนี้บอเรกิน่าคาปูชินะ่า น่าจะนี้แปลว่ากาแฟทำไมเรารู้เนี่ยเริ่มเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อกระร์มาราแมนดันมาราดูดังคืออะไรวะถ้าเราผิดเนี่ยต้องไปเริ่มใหม่นะมีวิธีโกงไหมซูมทะลุผ่านอย่างงี้ได้ไหมอไม่ได้แล้วจะมีใครมาช่วยเราเรามันเยอะจังวะดูดิอีกตั้งหลายด่านแล้วมีพวกนี้มันเยอะเกินใครไม่ผ่านวะกระเมนดันมาดุดดังเออมันทดสอบว่าเราจะผ่านได้หรือไม่หรอ น่าจะอันนี้นะผมว่านะเฮ้ยอันนี้จริงด้วยสวยเฮ้ยเพื่อนเอนไม่เก่งไงวะเพื่อนตาผมมันรัวเลยผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเล่นเข้าเนือ้อบียวเข้าเส้นเอ้ย,อยทำไมมันรู้ทำไมมันรู้เอ้ยมันดันผมได้ด้วยอ๋อดันผมไปด้วยเพื่อนเฮ้ยพี่ชายพี่ชายเป็นหนึ่งเดียวกับทาราเร่ทาราร่าเฮ้ยทำไมมันรู้ แล้วทำไมมันโลพี่ชายโปรเพย์เยอะเอ้ยเฮ้ยเล่นเข้าเนื้อไปหมดแล้วพี่ชายพี่ชายสมองเน่าไปหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายมือโปรขนาดนี้เฮ้ยพี่ชายจะไม่รู้แล้วเฮ้ยมีคนเดินเข้าไปเฮ้ยมีคนรู้แล้วไอคนนี้แต่ไอคนข้างหลังเราเนี่ยมันเล่นเข้าเนื้อเบียวเข้าเส้นเลยชิมชิมเพนซีนีบาดานี ด้าจะอันนี้ตร,ตริกตริกตริกบากรมอันนี้แล้วทำไมเราร้อีกวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย,ย,ย,ยเรากเริ่มเข้าเส้นแล้วทริปปี้โทปีทริปปี้โทปีทปปทปอันสุดท้ายละคืออะไรอะ่ะรอพี่ชายสุดเบียวเล่นเข้าเส้นเอ้เพื่อนเอ้เห็นใช่ไหมมาแล้วมาแล้วพี่ชายพี่ชายผู้เข้าเส้นที่สุดฉันจะขอเรียกนายว่ามิสเตอร์สมองเน่า <laughs> <laughs> จัดการเลยมิสเตอร์สมองเน่าโอ้คือกุ้งหรอ เย้ yeah. แล้วสะพานกระจกนี่น่ะนายรู้ไหม oh, oh, oh. ตองกันนี้สินะเอาละอันนี้ต่อเอ้ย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 เ้ยเ้อเอาละฉันจะต้องไปเหมือนนายให้ได้เลยเพื่อน หลังจากที่เราซ้อมเปลี่ยนสมองดีๆของเราให้กลายเป็นสมองเน่ามาเราพร้อมที่จะไปเล่นเกมเอ่อพวกอย่างนี้ละ <c oughs> อันนี้คือเกมอะไรเนี่ยคือเราไม่จําเป็นต้องเล่นหรอกเว้ยเราจะเข้าไปดูว่าคนที่เล่นเนี่ยไอหมื่นเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนกันได้เวลาเลือกสมองคุณแล้ว,วแล้วก็มีรูปสองอันให้เลือกคืออะไรวะเกมอะไรเนี่ยให้เลือกฝั่งแล้วก็สู้กันเหรอห <Hey you. S 1> วังว่าจะไม่เจอเด็กไทยอยู่ในนี้นะ <c oughs> เฮ้ยทำไมวิ่งมาหาเราการแต่งตัวพี่ไอ้้องมีชื่อบอกด้วยเราเลือกฝั่งนี้แล้วกันมีเห็นตัวจริงมั้ยพี่จะช่วยสมองน้องเองเฮ้ยโอ้ลุมมันเลยไอ้สิบร์ลินีซิร์ลินีตายซะเอ้ยลุมมันเดิไอ้พวกเบอร์เบอร์เบอร์แพตาปิน ฮัลโหลวุ้ยหวัสดีครับ,ค,รบคุณเบนเทนสวัสดีครับพี่อ้าวคนไทยแล้วเนี่ยยามยามวุม้ยคนไทยกันเลยบุ้มบุ๋มเพ่กูซีนี่เปรียบีบีมริโตเลือกอันนี้แล้วกันแล้วพวกพี่ชายมาเล่นอะไรกันเสียงก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะพี่ชายอันนี้เกมนี้มันเล่นยังไงเหรอครับแบบเลือกฝั่งอย่างนี้เ<อ>หรอก็เออใช่ครับใช่แล้วตัวนี้มันชื่ออะไรอะ่ะเนี่ยเนี่ย อ๋ออันนี้ตุ้ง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 ตาฮุรอันนี้อะจระเข้อะอันนี้บอมบาริโดโคโกดีโรชิมแปนซินีบานานนิีว้าว้้วาาชิมแปนซินีไม่นะมันเกินการควบคุมแล้วเราไม่ต่อต้านเราจะเข้าร่วมผมขอตัวจระเข้ใหม่หน่อยตัวจระเข้มันชื่ออะไรตัวจระเข้เนี่ย ชื่ออะไรนะมันชื่อบอมบาดีโลโกโกดีโรมาดูเกมนี้ดีกว่าแบบทดสอบเออ่สมองเน่าโอเคมีคนเล่นอยู่300มาละนี่เกมอะไรต้องพิมพ์ตอบหรอเอ้ยอย่าพิมพ์มันออกมานะเบื่อนอย่าพิมพ์มันออกมา no tarare t a ระโน <c oughs> no <c oughs> พี่ชายพิมพ์ไม่มีพลาดเลยนะนะพี่ชายพี่ชายพิมพ์ไม่มีผิดเลย มัก็ <unda> ไปอ <s ùng> <tide> ีกแล้วก็ไปอีกแล้วบูมเบรดี้คอนเทนดี้โอไม่นะทำไมมันเกินการควบคุมเกินไปแล้วนะโอ้ยเอาละเกมอะไรเนี่ยทาราเลโรทาราร่าไอ้ยังจี

Brian Porto i tuoi ippopotami C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante Nel deserto tanto caldo e vai là? Pippi potato Oh Pipi potato la Capibarrello Cocossini อออมารับคนเข้าแกงแมวบวมอิๆครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละ50บาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันเท่าไหร่วะตกวันละหนึ่งบาท60ตังเองครับพี่แท้ทำหนึล้านวันเท่ากับพี่จะได้1ล้านบาทมูฮาฮาฮ่หล้านวัน1ล้านบาท มัน2,000ปีนะสมชายแล้วไอสองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแกงทำเพื่ออะไร